ค่ะวันนี้เจอตัวเล็กนะคะ เจ้าตัวเล็กได้ออกมา วันนี้เรามาเร็วนิดนึงค่ะ ตัวเล็กตามแม่มาด้วย นี่ไงตัวเล็ก ตัวเล็กยังน่ารักมากเลย ไม่กินละลูก ฮะคนหล่อคนหล่อกินไหม คนหล่อกินไหมคะ หล่อกินไหมคะลูก มากินเลยลูกแม่ไม่ว่าอะไรลูก กินเลยนะ คนหล่อมาสิลูกกลัวเหรอลูก กลัวทองดำ อันนี้ไม่ใช่ทองดำนะแม่จำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยคนเนี้ย ไม่ตั้งชื่อว่าอะไรเนาะ ตัวเล็กชื่ออะไรลูกดำน้อยนะลูกนะดำน้อย อันนี้แม่พามากิน ตัวเล็กนี่เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วหนุ่มน้อยแล้ว หิวมากแล้วเนี่ยหิว กินกันใหญ่เลยใช่ไหมลูก น่ารักจังเลยลูก แบ่งกันกินนะลูกนะวันนี้มีน้อย แม่เอามาแค่สองถุงเองวันนี้ แบ่งกันลูก น่ารักจังเลย ตัวเล็กหิวมากเลยเลยลูกหน้าตาลึกลักลึกลักเลยเลย คนหล่อได้กินแล้วโอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่แบ่งให้กินใช่ไหมลูกตัวใหญ่เดินหนี คนหล่อเลยได้กินอย่าออกไปนะลูกรถชน รถมาลูก อืมเข้าใจด้วย เข้าใจด้วยว่ารถมาไม่กล้าข้ามถนน ระวังรถนะลูกนะแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะชนนะลูกนะ โอเคไหม โอเคไหมลูก เก่งมากเลยหมดยางกินให้หมดลูก อ้าวทองดำมาแล้ว ทองดำกับทองดีทองดีข้ามถนนอยู่นู่นนะ ทองดีอยู่นู่น ข้ามมาไม่ทัน หมดแล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาให้ใหม่นะ คุณเก่งทุกคนเลย <laughs> คนรอได้กินนิดเดียวเลยปากแผลบๆเลยเลยลูกอืม อืมอันนี้วันนี้แม่พาลูกมากิน ลูกเขากำลังน่ารักเลยนะคะ ลูกเขาน่ารักให้ชื่ออะไรดีลูกเหมือนด็อกเตอร์แซมเหมือนลูกแม่เลย เหมือนด็อกเตอร์แซมเลยใช่ไหมลูกโอ้ย น่ารักจังเลย ขนกำลังสวยเลยนะลูกเนี่ยเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย อุ๊ยหิวกันใหญ่เลยหากันใหญ่เลย หมดยังลูกหมดแล้วอยู่ใต้อันนั้นสิลูกโอเคเจอไหม หมดแล้วลูก เดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่นะ จะไปก่อนนะลูกนะอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนสวัสดีครับแม่เป็นไหม สวัสดีครับแม่ได้ไหมลูกคนหล่อสวัสดีครับแม่ได้ไหม